สองราศีงวดนี้มีลุ้นรวย เคาะดวงเฟ้นหาคนดวงดีมีโชคกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวง อยากรู้ว่าคือราศีไหนจะใช่คุณหรือเปล่า ไปดูคำทำนายกันเลยค่ะ ราศีพฤษภโชคมีเข้ามาบ้างแล้ว และช่วงนี้ไม่ยอมเสียเปรียบรักความถูกต้องเป็นหลัก ราศีเมถุนโชคพอมีเข้ามาบ้างเล็กน้อย และช่วงนี้คิดเกี่ยวกับงานเยอะอยากเพิ่มรายได้กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องดวงเด็ดเด็ดดวงไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่คุณจะได้อัปเดตดวงได้ทันใจ ดูดวงแม่นคลิกเลยดวงเด็ด ดอท คอม เช็คดวงแม่นๆกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวง มีปัญหาไม่สบายใจอยากรู้ทิศทางชีวิตจากนี้จะเป็นอย่างไร เช็คโชคลาภความรัก การงาน การเงิน สุขภาพ ในอนาคตอันใกล้ของคุณจะรุ่งหรือร่วง สิบ คำถามเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น รู้ทันดวงก็รับมือได้ทัน การันตีความแม่นโดยดวงเด็ดเด็ดดวง สนใจแอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอได้เลยค่ะ หรือโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก ห้า